มาที่ map มิล่า HQ กันต่อนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย ได้เป็น crewmate อีกแล้วนะครับ ได้เป็น role อะไรเอ่ย อ๋อ อันนี้คือดูชีพจรคนอื่นได้นะครับ เกิดใครตุยแล้ว มันก็จะขึ้นเป็นสีแดงนะครับ โอเค ห้องนี้มี task 4 task นะครับ ก็ผมว่ากำลังดีนะครับ มีคนออกไป1คนนะครับ เราจะไปทำ task ห้อง reactor ก่อนนะครับ โอเค เสร็จแล้วไป greenhouse กันต่อดีกว่าครับทุกคน เหมือนจะมีคนอยู่ในห้องฆ่าเชื้อนะทุกคน สีแดงเลือดหมูเหรอ เอ้า สีแดงเลือดหมูเป็น เฮ้ย ต้องรีบไป report แล้วเข้าท่อ เอ้า โอ้โห ทุกคน สุดจัดเลยอะ คือลงท่อให้ดูโชว์หนึ่งครั้งนะว่าเป็น impostor แล้วก็ฆ่าผม หลังจากนั้นกด report เลยนะครับ ที่สีน้ำเงินเข้มเดินขึ้นมาไม่รู้ว่าทันเห็นหรือเปล่านะครับ ฆาตกรบอกชื่อผมทำไมอะ นี้ก็ไม่ค่อยคุยกันนะครับ เนี่ยก็เริ่มรีบโหวตกันเลยสงสัยกันก็รีบโหวตกันเลยอะ โอ้สีน้ำเงินเดินโหวตเยอะนะครับ อ๋อ แต่ว่าก็มีคน skip เท่ากันนะครับ ก็ไม่มีใครโดนโหวตออก สีเขียวสงสัย ฆาตกรนะครับ ที่ฆ่าผม เฮ้ย ผมได้เป็น role เนี่ย สามารถปกป้องคนอื่นได้ พอเวลาปกป้องแล้ว impostor ไม่สามารถฆ่าคนนั้นได้นะ ผมไม่รู้ว่าผมจะปกป้องใครดี ต้องจับตาดู impostor ไว้ว่าเขาจะพยายามฆ่าใครหรือเปล่า อ่ะ ปกป้องสีม่วงก่อนละกัน เหมือน impostor เขาจะมาจ้องที่สีม่วงตลอดเวลานะครับ เหมือนเขาพยายามจะฆ่า task ผมไม่ทำละ มาจับตาดู impostor ดีกว่า impostor เดินมาหาสีม่วงครับ สีม่วงผมปกป้องไว้อยู่ เอ้า แต่ว่าผมปกป้องสีม่วงไว้อยู่นะ โอ้โหทำการฆ่าแล้วก็ report เลย คิดว่าเพื่อนเขาจะสงสัยกันบ้างไหม ไม่แน่ใจว่าการปกป้องมี cooldown หรือเปล่า หรือว่าเกม bug ผมไม่แน่ใจกันว่าเพื่อนจะสงสัยไหมว่าฆ่าแล้ว report เอง โอ้ไม่พูดแชทกันเลยนะครับ ต่างคนเริ่มโหวตกันแล้วอ่ะ ผมว่าต่างคนต้องต่างสงสัยคนไม่เหมือนกันแน่เลย เรียบร้อยฮะ ผมว่าแพ้แน่นอน เพราะว่า impostor อีกแค่ kill เดียวก็ชนะแล้ว ปกป้องสีน้ำเงินก่อนแล้วกัน เหมือน impostor จะอยู่ใกล้สีน้ำเงินนะครับ impostor เอาแต่เดินตามสีน้ำเงินนะครับ ครับ สีน้ำเงินไปแล้วเดินไปกดปุ่มเปล่าฆ่าไหม ฆ่าไหมผมปกป้องสีน้ำเงินไว้อยู่นะครับ เอ้ย สีน้ำเงินเดินไปกดปุ่มจริงด้วยครับ กดปุ่ม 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 รอบนี้เหมือนจะมีความหวังนะทุกคน ผมว่ารอบนี้ต้องมีความหวังแน่เลย สีน้ำเงินไม่รู้จะรู้หรือเปล่านะครับ ว่า impostor คือสีแดงเลือดหมู ชนะเฮ้อะโอ้โห โกหกกันง่ายๆอย่างนี้เลยเหรอ impostor มันบอกว่ามันเป็น crewmate นะครับ โอ้โห ผมว่าอีกสองสีที่เหลือไม่น่าเชื่อนะ สีน้ำเงินมากดปุ่มแต่ไม่โหวตใคร แล้ว impostor ก็โหวตสีน้ำเงิน สีเขียวก็สงสัยสีน้ำเงิน เรียบร้อยฮะ GG ฮะ GG impostor ครับ impostor ชนะ นะฮะรอบสุดท้ายฮะ อยู่ในด่านยานอวกาศนะครับ ด่านแรกสุดเลย error ไปหนึ่งคนนะครับ ได้เป็นไรเอ่ย โอ้ crewmate อีกแล้ว โอ้ขอเป็น impostor สักรอบสุดท้ายไม่ได้ได้ไง โอ้ role ก็ crewmate ธรรมดา เหมือนส่วนใหญ่คนเขาจะไม่ค่อยปรับให้มันแบบมี role หลาย ๆ หลากหลายนะ โอ้โห ห้องนี้ task อย่างน้อยแค่สอง task อะทุกคน คือไม่ต้องทำ task ก็ได้มั้งเนี่ย ไปนั่งจับ impostor เลยก็ได้มั้งเนี่ย เอาล่ะ มาทำ task ให้มันจบๆไปนะครับ task น้อยมาก แล้วเราก็จะไปดู CCTV กันนะครับ ไปจับผิดเลยนะครับ ว่าใครเป็น impostor task น้อยจริงๆอะ เอาล่ะ ผมมี task ที่เขาว่ากันว่าเป็น task ที่งอแงที่สุดนะครับ คือ task รูดบัตรนั่นเอง คือรูดเท่าไหร่ก็บางคนแบบรูดไม่ได้อะคือมันงอแงจริงๆอะทุกคนแบบบางทีก็บอกว่าเร็วไป บางทีก็บอกช้าไป บางทีก็บอกว่า อ่านไม่ได้ทุกคน task เป็น task ที่งอแงที่สุดละโอเค ผมเสร็จ task หมดแล้วไปดูห้อง security กันไปดูกล้องกันนะทุกคนจับผิด impostor เลย โอ้ทุกคนดูดิ task น้อยมากแล้วเกรดขึ้นเร็วมากเลยทุกคนตอนนี้เกินครึ่งแล้วเนี่ย easy win อ่ะผมว่า โอเค สีฟ้าเอาแต่ดูกล้องนะ เพื่อนทำ task หน่อยก็ดีนะ จะได้เกมจะได้จบเร็วๆ ไม่ใช่ว่าเอาแต่ดูกล้องนะเพื่อนทำ task ให้เสร็จเลยแค่สอง task เอง จบไวๆเป็นแบบ easy win ไปเลยเพื่อน และนี่ก็คือการทักทายเพื่อนผ่านกล้องนะครับทุกคน เหมือนคนที่ทำ task เสร็จแล้วจะมาแออัดอยู่ในห้อง security นะทุกคน เหมือนจะมาดูกล้องแบบจับผิด impostor ไปเลยอะมากันเยอะเลยอะ เอ้า สีครีมโดน kill ใครเป็นคนเจอ สีชมพูอ่อนเป็นคนเจอ ฆ่าแล้ว report เองหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าคนส่วนใหญ่อยู่ในห้อง security กันหมดเลยนะ เพื่อนช่วยทำ task กันหน่อยได้ไหม เกมจะได้จบเร็วๆ ตอนนี้ยังไม่มีหลักฐานอะไรมากนะ ผมโหวต skip ไป โอเค ผลโหวตเท่ากันหมดเลยอะ่ะ เหมือนจะมีคนโหวตสีดำสองคน แต่ผมว่าสีดำไม่น่าใช่นะ มาดูกล้องกันต่อครับทุกคน ดูเหมือนว่าทุกคนจะมาอยู่ที่ห้องกล้องกันตลอดเวลาเลยอะ สีเหลืองเดินเข้าไปในห้องกัปตันนะครับ สีเขียวก็เดินเข้าไปในห้องกัปตันเหมือนกันนะครับ อ้าวแล้วก็ออกมา สีเหลืองเดินตามสีเขียวครับทุกคน อ๋อสีเขียวสีเหลืองไปข้างบน สีเขียวก็ไปตามครับ โอเค แล้ว สีน้ำตาลออกมา อ่าฮะ สีเหลืองก็ออกมา สีเขียวไปอีกหนึ่งนะครับ สีอะไรเป็นคนเจอสีน้ำตาล เมื่อกี้สีอะไรเป็นนะ สีอะไรเดินเดินไปกับสีเขียวนะ สีเหลืองปะสีเหลืองเป็นแน่เลยทุกคน เพราะว่าเมื่อกี้สีเหลืองเดินขึ้นไปกับสีเขียวนะครับ ทุกคนก็เห็นกล้องอยู่3-4คนนะครับ สีเหลืองเป็นแน่นอนนะทุกคน เรียบร้อยฮะ สีเหลืองโดนโหวตออกฮะ ผมว่าเป็นแน่นอนนะทุกคน โอเค สีเหลืองไปใช่หรือไม่ ใช่จริงด้วยครับทุกคน แต่ว่าผมไม่ได้โหวตสีเหลืองครับ ผมไปกดผิด ผมไปโหวตสีเทาอ่ะทุกคน โอเค แต่รอบนี้เราก็ชนะไปนะฮะ ก็จบไปแล้วนะครับกับเกม Among Us นะครับ ผมเล่นไปทุก map แล้วนะครับ ก็สนุกไหมครับทุกคน ผมว่าเกมนี้ก็สนุกอยู่นะครับ แบบได้ใช้สมองไงว่าใครเป็น impostor อะไรอย่างเงี้ย สำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ